ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมารีวิวสกินแคร์ให้ดูหนึ่งตัวนะคะ เป็นสกินแคร์ที่ช่วงเนี้ยฟ้าใช้บ่อยมากๆนะคะ คือใช้ทุกวันเช้าเย็นนะคะ แล้วก็เป็นสกินแคร์ที่ราคาย่อมเยาอะ แล้วตอนนี้เขามีโปรอยู่ ฟ้าก็เลยเออมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะก็มีคนเรียกร้องเยอะมากเนอะแบบว่าน้องๆเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัยที่เขายังไม่ได้มี budget ในการที่จะซื้อสกินแคร์ที่แบบราคาแพงมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เออขอสกินแคร์ราคาย่อมเยาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วฟ้าก็มาเจอตัวเนี้ยคือมันดีมากๆคือช่วงที่ผ่านมานะคะทุกคนฟ้าไปทะเลบ่อยมากแล้วมันก็โดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนเผาหน้าก็มีความแบบลอกแห้งแล้วก็มีพวกผดสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าสกินแคร์เขาใช้ดีนะคะก็เลยมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะไอตัวที่ฟ้าพูดถึงเนี่ยมันก็คือตัวนี้เลยนะคะ allpeaU Black Volume Cream Plus Gold นะคะก็เป็นกระปุกสีดำๆแบบนี้แล้วก็ใหญ่มากๆทุกคนมันจุแบบจุดีมากเลยนะคะก็คือจะบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นสกินแคร์ของเกาหลีนะคะแล้วฟ้าก็ซื้อมาจากเว็บ StyleHan นะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดนะคะก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ถูกมากทุกคนคือตัวนี้ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะแต่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเท่ากับว่ากระปุกนึงอะเหลือแค่สามร้อยสี่สิบห้าบาทใช่ปะเออประมาณนี้นะคะคือตัวนี้เขาเคลมไว้เลยนะคะว่าเป็นสามพลังเผยผิวกระจ่างใสอ่าก็คือตัวแรกนะคะก็คือเบต้ากูแคนนะคะตัวเบต้ากูแคนเนี่ยจะเสริมสร้างคอลลาเจนทำให้แบบผิวหน้าของเรายืดหยุ่นมีความแบบเออดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเออช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในผิวของเรานั่นเองต่อมานะคะเป็นโกค่ะตัวโกนะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะเปล่งปลั่งดูกระจ่างใสสีผิวมันดูแบบว่าเออไม่หมองคล้ำนะคะและตัวสุดท้ายอ่ะคือวิตามิน บี สาม นะคะตัวนี้จะช่วยของแบบลดเลือนริ้วรอยริ้วรอยที่แบบว่าเออร่องแบบตื้นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เออมันดีขึ้นเนาะก็ถือว่าดีมากๆนะคะแล้วที่สำคัญเลยที่ฟ้าแบบสนใจตัวเนี้ยคือซื้อตัวเนี้ยมาเลยอะเพราะว่าเขามีเจ็ดสารสกัดจากธรรมชาตินะคะแล้วแต่ละตัวนะเป็นตัวที่แบบฟ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็เลยลองเอามาใช้ดูนะคะอะอย่างตัวแรกนะคะคือชะเอมเทศตัวชะเอมเทศอะค่ะเขาจะช่วยแบบว่าเออฟื้นฟูผิวที่หลังจากโดนแดดอะไรแบบนี้นะคะโดน ยู วี บี อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะฟื้นฟูให้ผิวมันดูแบบเออดูดีขึ้นแบบว่าช่วยให้ผิวหมองคล้ำฟื้นฟูขึ้นนั่นเองนะคะแล้วตัวต่อมานะคะก็คือถ่านไม้ไผ่คือตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนผสมชาโคอะค่ะก็คือผงถ่านไม้ไผ่เนอะมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะแล้วตัวผงถ่านไม้ไผ่เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเราสะอาดขึ้นเหมือนดูดซับสิ่งสกปรกจากผิวของเรานะคะช่วยให้ผิวเรียบเนียนเผยผิวที่แบบดูสุขภาพดีขึ้นมานะคะและต่อมานะคะก็คือสารสกัดจากรากสคิวลาเรียนะคะตัวเนี้ยคือดีมากๆคือเขาจะช่วยแบบว่าลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะ จะบอกว่าเด็กๆทุกคนขาแบบยี่สิบขึ้นมาฟ้าก็ใช้แล้วนะยิ่งคนผิวแห้งคือฟ้าเป็นคนผิวแห้งใช่ปะมันจะทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้นมากๆไอตัวเนี้ยเขาจะช่วยแบบว่าเออลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะเราต้องใช้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะแนะนำเลยว่าให้ใช้แบบยี่สิบขึ้นอะไรเงี้ยก็คือสามารถใช้ได้แล้วแบบใช้อ่อนๆก่อนก็ได้นะคะต่อมานะคะก็คือใบบัวบกค่ะตัวใบบัวบกเนี่ยจะต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้ผิวหน้าแข็งแรงนะคะแล้วก็ว่านหางจระเข้ตัวเนี้ยก็จะช่วยแบบว่าให้หน้าชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวนะคะก็เวลาที่เราเจอแสงแดดมาเนี่ยการทาว่านหางจระเข้หรือว่าอะโลเวล่าอะไรเงี้ยค่ะมันจะช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวนั่นเองนะคะต่อมาชาเขียวนะคะก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะและตัวสุดท้ายคือคาโมไมล์ค่ะจะช่วยทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นผิวหน้าแข็งแรงเรียบเนียนอ่อนเยาว์นะคะก็อืมบอกแล้วว่ามันน่าสนใจมากๆนะคะตัว allpeaU ตัวนี้อ่ะทุกคนฟ้าจะให้ดูเนื้อนะคะเนื้อของเขาจะเป็นสีดำเนอะเพราะว่าเขามีแบบเออ charcoal ด้วยแล้วก็เป็นเนื้อเจลที่แบบว่าเออมันซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายมากๆนะคะทุกคนฟ้าจะให้ดูเนี่ยเนื้อมันจะเป็นสีดำแต่เป็นใสอ่ะเป็นสีดำที่ใสแล้วพอทาลงไปมันก็จะเป็นแบบ มีความชุ่มชื้นมากอะทุกคนตัวเนี้ยเอาจริงๆปะแบบว่าวันไหนที่เราออกไปเจอมลภาวะเจอแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถโบกไปเลยเป็นมาสก์หน้าไปเลยโบกไปได้เลยนะคะตัวเนี้ยเนื้อดีมากเดี๋ยวฟ้าจะทาที่หน้านะคะ อ่าคือทาแบบไม่ต้องเยอะมากก็คือชุ่มชื้นมากแล้วคือตอนเช้าอะฟ้าจะทาแบบไม่ได้เยอะมากเนาะ แต่ตอนกลางคืนก็คือโบกเลยขอบอก แล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้าดำนะคะเพราะว่าเห็นว่าเป็นสีดำใช่ไหม อ่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะทาให้ทุกคนดูเนาะ อันนี้คือทาตัวเดียวเดี่ยวๆเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าตัวเนี้ยที่ฟ้าชอบอะคือมันให้ความชุ่มชื้นมากๆแล้วเวลาที่เราเป็นสิวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดขึ้นจากที่เราไปเจอมลภาวะหรือว่าเจอแสงแดดแล้วทำให้ผิวหน้าของเราแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบผลิตน้ำมันขึ้นมามากกว่าปกติอะไรเงี้ยมันก็เลยจะทำให้เกิดสิวได้นะคะแล้วเวลาที่เราใช้ตัวเนี้ยคือมันก็ช่วยด้วยนะคะคือช่วยจากต้นเหตุอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเออมันเกิดสิวขึ้นมาแล้วเราก็จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆนะคะในการแก้ปัญหาเนาะแต่อันเนี้ยคือเหมือนแบบเสริมสร้างความแบบแข็งแรงของหน้าแล้วก็ความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้พวกสิวอะค่ะไม่เกิดเพิ่มขึ้นนะคะเห็นปะหน้าดีมากทุกคนแล้วมันก็ดูแบบมีความหน้าสุขภาพดีเป็นธรรมชาตินะคะแล้วเวลาเราแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยให้เครื่องสำอางนะคะติดทนนานด้วยนะคะก็บอกเลยว่าใช้ดีจริงๆแล้วก็สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันราคาดีมากหารกับเพื่อนก็ได้เพราะว่ามันมีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะคะซึ่งโปรเนี้ยจำกัดนะคะถึงแค่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะคะที่ StyleHan ค่ะเดี๋ยวฟ้าจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะเผื่อใครสนใจเนอะก็ไปหาซื้อกันได้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวฟ้าจะต้องไปแต่งหน้าแล้วก็ไปทำงานแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย